ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TheBestCH อีกครั้งนะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม Luna Origin เช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำผู้เล่นสายฟรีนะว่า ช่วงกลางกลางเกม ไม่เรียกว่ากลางเกมในช่วง ต้นเกมไปถึงกลางเกมเนี่ยเลเวลสักประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบ เนี่ย จะฟาร์มยังไง เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มหลายคนที่แบบว่า เออสี่หกแล้ววิ่ง quest ไม่ไหวต้องทำไงดีแบบนู่นนั่นนี่แบบต้องฟาร์มแมพไหนอะไรเงี้ยต้องอธิบายก่อนว่าสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วแหละ แล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่มันต่างกันมาก เพราะว่าเกมมันมีแพ็คนี้ครับผม มันมีแพ็คที่มันเป็นอาวุธบวกเจ็ดนะอาวุธกับเครื่องป้องกันบวกเจ็ดซึ่ง ความโกงของมันคือ คืออาวุธเนี่ยมันเป็นอาวุธ มันจะเขียนว่าเลเวลอุปกรณ์ห้าสิบเอ็ดใช่ป่ะมันจะไม่เหมือนอาวุธที่มันเขียนว่าจำกัดเลเวล นั่นหมายความว่าอาวุธชิ้นเนี้ย ผมเวลห้าสิบเอ็ดเอ้ยมันเลเวลอุปกรณ์ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม ผมเวลห้าสิบผมใส่ได้เลย ซึ่งถ้าดูไปดูในคลิปก่อนหน้า ผมเล่นนักดาบคู่อีกตัวหนึ่งวันนั้นผมมาคิดว่า เอ้ยมันต้องรอเวลห้าเอ็ดถึงซื้อแต่ความจริงแล้วไม่ ใส่ได้ตั้งแต่เวลแรก ๆ เลย นั่นแหละมันทำให้คุณแบบได้ค่า status ที่มันโกงมาก เพราะมันเป็นแบบอาวุธคลาส A บวกเจ็ดอย่างเงี้ย คุณจะสามารถวิ่ง quest แบบได้ยันแบบเวลห้าสิบกว่าๆเลยแหละแต่ว่าถ้าแบบเป็นสายฟรีไม่ไม่ไม่ได้เติมนะ ผมก็แนะนำว่าสักประมาณเวลสี่หกสี่เจ็ดอ่ะ มันจะเริ่มวิ่ง quest ไม่ค่อยไหวแล้ว ต่อให้ปั๊มยาสู้ก็อาจจะแทบไม่ค่อยไหวแล้ว อาจจะแบบเลือดน้อย เพราะว่าถ้าสายที่ไม่ใช่สายเติมอ่ะ ก็จะไม่มีในส่วนของสร้อยคอ New Moon ซึ่งสร้อยคอ New Moon เนี่ยมันจะบวกเลือด บวกละหนึ่งร้อยบวก เอ้ย บวกละหนึ่งหมื่นถ้าตีบวกสองได้เลือดสองหมื่นถ้าคนที่ไม่มีสร้อยคอ New Moon เนี่ย เลือดอยู่สักประมาณหกถึงแปดพันหรือนักดาบผมก็คือเลือดสักประมาณหมื่นหนึ่งเงี้ย เออ มันโดนมอนตบแบบ ถ้าโดนมอนลุมเงี้ย มันก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้ใช่ป่ะ อะไรอย่างนั้น เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ย สักสี่หกถึงสี่ถึงสี่เจ็ดเนี่ย คุณ คุณก็ หยุดทำ quest ไปก่อนได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน ผมเวลหยุดทำ quest ไปตอนเวลสี่หกสี่เจ็ดเหมือนกันนะ แต่ว่าถึงแม้ตัวนี้จะเป็นสายเติมนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าวิ่ง quest มันช้ากว่าบอทเองอะเออ เพราะว่าตอนนี้ผมเวลห้าสิบใช่ป่ะ แต่นี่คือ quest เวลสี่หกสี่เจ็ดนะ แล้วมันจะให้ไปตีมอนก็คือทหารอารักขากอบบินใช่ป่ะ ซึ่งทหารอารักขากอบบินเนี่ยมันอยู่ใน map ในส่วนของบึงเคียร่า มันเป็นมอนเลเวล เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง มอนเลเวลหกสิบเอ็ด อืม ซึ่งเราเวลสี่เจ็ดไปตีมอนเวลหกเอ็ดอะแม่งห่างสิบห้าเวลเลยนะ แถมได้ อี เอ็กซ์ พี อะสมมุติถ้าเราไปตีแบบสมมติว่าถ้าไปคิดว่าทำ quest ไปด้วยฟาร์มไปด้วยอะ อี เอ็กซ์ พี ได้ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าอันนี้มันได้ร้อย อี เอ็กซ์ พี ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่เจ็ดใช่ป่ะอันนั้นมันได้อยู่ประมาณร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบซึ่งต่างแค่สี่สี่สิบ แต่ว่าผมตีตัวเนี้ย ผมตีแค่สองสองฮิตหนึ่งฮิตเนี้ย เห็นป่ะ เนี่ย ถ้าตีแบบว่าปกติก็คือตีสองฮิตตาย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ถึงต้องมาฟาร์มก่อนก่อนที่จะไปวิ่ง quest มันทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้น แล้วก็ map ที่แนะนำเนี่ยก็คือ map ที่เราสามารถจบมอนได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ฮิต ซึ่งก็คือ map หุบผาชันเสียงลมนะ อืม สักประมาณ สี่หก เนี่ยก็เริ่มมาฟาร์มได้แล้ว แล้วก็ฟาร์มแบบเป็นเป็นตี้เนี่ยมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีกสิบเปอร์เห็นปะแต่ว่าต้องอยู่ในแนวเดียวกันแล้วก็อยู่ใน map เดียวกันนะ อย่างเช่นเนี่ย อยู่ใน map เดียวกัน สี่ สาม อ้าวทำไมเหลือสามคนแล้ววะ อ่า สี่ น่าจะสี่คนแหละ ถ้าสี่คนเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์ แล้วก็ถ้าสามคนมันได้ห้าเปอร์มั้ง แล้วก็สองคนได้สามเปอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ มันได้ อี เอ็กซ์ พี ตามสัดส่วนไป แต่ว่าตี้มันเต็มที่ได้เจ็ดคน แต่ว่าก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มากสุดแค่สิบเปอร์อยู่ดี แล้วก็ได้ของคนอื่นด้วย เนี่ยมันจะเห็น อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ย เห็นป่ะ ได้สิบห้า สิบห้า มาจากของคนอื่น ประมาณนี้นะ ก็ น่าจะประมาณนี้ป่ะ ถ้าพูดถึงสายฟรีที่จะเก็บเวลฟาร์มที่ไหน แล้วก็ทำไมถึง สี่หก ถึง อ่า เวล สี่หก สี่เจ็ด ควรต้องต้องมาฟาร์มที่นี่ เพราะว่านอกจากจะวิ่ง quest ไม่ไหวแล้วเนี่ย มอน map เนี้ยมันจะ drop ของเลเวล ห้าสิบเอ็ด ให้ เนี่ย เห็นปะพวกเข็มขัด หรือว่าพวกจะเป็น เอ่อ เสื้อเกราะ ห้าสิบเอ็ด เนี่ย เห็นปะเสื้อเกราะ ห้าสิบเอ็ด หรือพวกของต่างๆเนี่ย พวกหิน พวกที่พวกพวกแบบแซฟฟง sapphire ที่เอาไปขายได้ หรือว่าส่วนของคริสตัลแสงจันทร์ที่เอาไปทำสร้อยทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ อืม ก็ สี่เจ็ด มาฟาร์มแบบนี้จะจะได้ของ ห้าเอ็ด ใช่ไหม แล้วพอสักประมาณ ห้าเอ็ด อะเราก็ย้ายไปฟาร์ม map บึงบึงต้นวิญญาณ เนี่ย เราก็ไปฟาร์มหาของเวลห้า ห้าหก ใส่ เนี่ย ก็ประมาณนี้ แล้วพอเรา ห้าหก ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปหาของ map ในส่วนของบึงบึงเคียร่าเพื่อหาของหก หกสิบเอ็ด ต่อ เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นขั้นบันไดไปแบบนี้นะ อืม เบื้องต้นก็คือประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการลง dungeon item ครับผม นี่อันนี้ผมลงไปแล้วเรียบเรียบร้อยแล้ว ก็มันก็จะได้ในส่วนของอุปกรณ์ตั้งแต่เวล ห้าหก ไป มันมี ห้าหก ห้าเอ็ด อืม แล้วก็สี่ สี่หก แล้วก็สี่เอ็ดมั้งเนี่ย อืม เนี่ย สี่เอ็ด ก็คือ drop สูงสุดก็คือเวล ห้า ห้าสิบหก ก็คือ dungeon ขั้นแรกนะ ซึ่งเอาจริงๆมันดีแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นช้ากว่าคนอื่นไป ก็ดีก็คือให้พวกที่แบบเวลแบบเยอะๆเนี่ยเขาไปลงดันสองเพื่อหาของเวล หกเอ็ด ถึงแบบ แปดสิบ ไปก่อน แล้วก็มาฟาร์มแบบนี้ ซึ่งจริงๆฟาร์มในดันเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันฟาร์มได้แค่หกสิบนาที แล้วก็ถ้าอยากฟาร์มเพิ่มเนี่ยซื้อในส่วนของ การภาวนาของ Luna ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็แพงเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โทปาใช่ป่ะ แล้วมันได้แค่ สามสิบ นาที ถ้าคุณจะฟาร์ม Dungeon Item เนี่ย เพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย คุณต้องซื้อทั้งหมด สอง ใบก็คือ สองร้อยสี่สิบ โทปาสซึ่งถ้าเทียบราคาเนี่ย โทปาสเนี่ยมันจะอยู่ หกร้อย บาท ได้ หนึ่งพันห้าร้อย โทปาสอืม ก็ถือว่า ค่อนข้างแพง ถ้าผู้เป็นผู้เล่นสายฟรีก็อาจจะแบบ ซื้อลงดัน สอง รอบไม่ได้แน่ๆ เพราะงั้นเนี่ยที่จะแนะนำคือ ลง dungeon item เวลาที่ คนเขาไม่ค่อยเล่นกัน อย่างเช่นเนี่ย สักประมาณบ่ายโมงเงี้ยหรือแบบวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือแบบ เก้าโมงสิบโมงเช้าที่แบบคนเขาออกไปทำงานอะ่ะ เออเราก็ค่อยมาลง dungeon item อันนั้นก็ก็ได้นะทำให้แบบ เราตีคนเดียวแล้วเราปิดมอนคนเดียวเราก็จะได้ของมาเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมได้นะ ของที่แบบอย่างเงี้ยคือของที่เป็นเครื่องหมายตกใจก็คือแบบเวลเราไม่ถึงใช่ปะหรือเป็นของที่มีเครื่องหมาย question mark ก็คือแบบของที่รอการส่องเนี่ยผมมี เอ่อผมมีเนี่ย อันเนี้ยโลเวลสี่หกเกรด A ด้วย แต่ว่ามันต้องใช้ใบประเมินขั้นสูงที่ใช้โทปาซื้อ ซึ่งผมก็คงจะไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวรอไปส่องของเวลห้าสิบ หกแทน เพราะว่าผมใส่ตอนนี้ผมใส่ของเวล อันนี้อยู่ก็เลยรู้สึกว่า อืม จะไปเสียเงินค่าซื้อใบ ใบประเมินทำไมอ่ะ เพราะใบใบประเมินเนี่ยมันราคา ห้าห้าสิบโทปาสเลยนะ เออ แล้วโทปาสเกมเนี้ยถ้าใครเล่นก็จะรู้ว่ามันหาค่อนข้างยากมาก มันได้แบบ เนี่ย ได้ทีละแบบ สิบสี่สองหกหกหกเนี้ยมันมันได้น้อยอ่ะเออเพราะงั้นเนี่ย ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปส่องของที่เราไม่ได้ใช้นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ craft สร้อยนะครับผมเนี่ยพวกสร้อยแหวนเนี่ย เอาจริงๆ ไอ ดี นี้มันอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่า ไอ ดี ดาบคู่เนี่ยผมได้ในส่วนของ เอ่อแหวนทองแดงขั้นเจ็ดนะ เออมันก็จะแบบ คือสร้างของแล้วมันได้มีดาวมาให้เลย ไม่ต้องไปสุ่มเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะพอเท่านี้แล้วไง ถ้าใครคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ ไงฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่า กดติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจให้เราสำหรับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ น่าจะลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอตัวไปอัดคลิปหน้าและไปแล้วครับผม สวัสดีครับ